โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาออกแบบฟอร์ม Point of Sale กันนะครับ ฟอร์มนี้ก็เป็นฟอร์มที่ใช้สำหรับการขายสินค้าและก็ตัดสต็อกนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ อันดับแรกนะครับให้เปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมานะครับ ต่อจากเลคเชอร์ที่แล้ว เราได้ออกแบบฟอร์ม About เสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ให้ดับเบิลคลิกเปิดฟอร์ม Point of Sale ขึ้นมานะครับ ที่หน้าต่าง Solution Explorer ก็จะเป็นฟอร์มเปล่าๆแบบนี้ยังไม่ได้มีการออกแบบนะครับ ผมจะทำการลากตัว Property Window มาใกล้ๆเหมือนเดิมนะ เวลาออกแบบจะได้ง่ายๆนะครับ อันดับแรกจะทำการปรับตัวไซส์ของฟอร์มก่อนนะครับ ตรงนี้ความกว้างของผมประมาณสัก 1347 นะครับ แล้วก็ความสูง 842 ตรงนี้ก็ปรับตามความเหมาะสมของหน้าจอของเรานะครับผมในส่วนของข้อความ text ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ตามต้องการนะครับ Point of Sale form ประมาณนี้นะครับ ปรับง่ายๆเนาะ ต่อไปเราจะมาออกแบบฟอร์มนี้กันนะครับ ให้แสดงตัว Toolbox ออกมา View Toolbox นะครับตัวแรกจะเป็น Panel นะครับ เราสามารถที่จะ Copy มาจากฟอร์ม Product ได้นะครับไปที่ Product Management Form นะครับ ตัวนี้เนาะจะสังเกตว่ามันมีอยู่แล้วเนาะตรงนี้ เรา Copy มาเลยเนาะคลิกขวาแล้วก็ Copy มาวางที่ Point of Sale Form Design ตัวนี้ คลิกขวาวางไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อ Copy มามันก็จะง่ายเนาะ เราแค่เปลี่ยนตัว Label ข้างในนะจาก Product Management เป็น Point of Sale วงเล็บ POS ผมจะตั้งให้มันยาวๆนิดนึงนะครับ vb.net SQL Server Entity Framework 6 จากนั้นก็ค่อย Point of Sale POS นะครับ เหตุผลที่ตั้งแบบนี้ก็เพราะว่า course Point of Sale ของเราเนี่ย มันมีทั้งเป็น ADO.NET นะครับ แบบเก่าเนาะ แล้วก็คอร์สที่เป็น Entity Framework ซึ่งเป็นคอร์สใหม่นะครับ อันนี้ก็ใส่ title เอาไว้ไม่ให้สับสนนะครับว่าอันไหนเป็นคอร์สไหนเนาะ ต่อไปนะครับจะนำตัว label มาวางตรงนี้อันนึงเป็น running time เนาะเวลาที่มันเดินนะครับ ก็จะเปลี่ยนฟอนต์นิดนึงนะครับ ผมชอบใช้ฟอนต์นี้นะ HEG ตัวนี้ แล้วก็ปรับประมาณสัก 14 นะครับ label ตัวนี้ก็จะเป็น current time แล้วกันนะ เวลาปัจจุบัน ข้อความ text ก็เปลี่ยนเป็น 00 colon 00 colon 00 แล้วก็ AM PM นี่ก็เป็นค่า default จะเป็น AM นะครับ ตรงนี้รู้สึกฟอนต์จะใหญ่ไปเราอาจจะเปลี่ยนประมาณสัก 10 ดูนะ ลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ หรือไม่ก็สัก 12 ตรงนี้ก็พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับว่าประมาณไหนที่มันสวยนะครับ แล้วก็ มองชัดเนาะตรงนี้ ผมปรับประมาณ 12 นะครับ ต่อไปด้านขวาตรงนี้จะวางบาร์โค้ดนะครับ ตัว label กับ ผม Copy มาเลยตรงนี้ Copy แล้ววางปุ๊บ เปลี่ยนข้อความเป็น บาร์โค้ด จากนั้นข้างๆบาร์โค้ดตรงนี้ก็จะเป็น text box นะครับ ก็พิมพ์ text box มาเลย วางตรงนี้ เปลี่ยนฟอนต์ให้เหมือนกันเนาะ S ตัวนี้ 12 โอเค ตรงนี้จะเป็นจุดยิงบาร์โค้ดนะครับผม ต่อไปจะวางตัว group box มาอันนึงนะครับ group box สำหรับ transaction ตรงนี้ แล้วก็ Copy มาเลยนะครับ Copy วาง ตรงนี้จะเป็นข้อมูลลูกค้าเนาะตรงนี้วางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยออกแบบ ด้านล่างก็จะเป็น ข้อมูลสินค้านะครับ ตรงนี้ก็จะทำการเปลี่ยน สีเป็น สีแดงๆนิดนึงตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ด้วยนะครับ H E G ตัวนี้ ประมาณ12 โอเคไปนะครับ เปลี่ยนตัวแรกก่อนนะครับ group box ตัวแรกจะเป็น transaction ตัวที่ 2 ก็จะเป็น customer นะครับ group box ตัวที่ 3 ก็จะเป็น product ข้อมูลสินค้าเวลายิงบาร์โค้ดมาก็จะแสดงตรงนี้เนาะ จากนั้นก็มาปรับแต่งนะครับ เราจะนำ label แล้วก็ text box มาวางข้างในนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ copy จากตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือก text box นั้นนะครับ จากนั้นก็วาง แบบนี้ ตรงนี้ข้างในนะครับเราเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำเหมือนเดิมเนาะ Control Text ตรงนี้ จากนั้นก็ค่อย Copy วางครับ ตรงนี้ก็จะ ทำให้สั้นลงนิดนึง Copy มาเลยนะครับ ในขั้นตอนการออกแบบก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ 4 อันนี้ก็จะเป็น read only หมดเลยนะ ผมจะปรับให้มันเป็น read only Label ตัวนี้ก็จะเป็น current date เนาะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น employee ID รหัสพนักงาน ตรงนี้จะเป็น transaction ID เลขที่ใบเสร็จนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อพนักงาน ต่อไปก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับตรงนี้นะ เป็น current date text box ตัวนี้ก็เป็น employee ID text box ตรงนี้ก็เป็น employee name text box ตรงนี้ก็เป็น transaction ID text box ต่อไปก็ลองจัดให้มันดูสวยงามเนาะตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Customer เราก็ Copy ตรงนี้มาเลยนะครับเนี่ย Copy มา 2 อัน แล้วก็วางเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนข้อความเป็น Customer ID ตรงนี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับ แค่เป็น Option เสริมเข้ามานะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น Customer Name เปลี่ยนตัวนี้นะครับ Text Box 2 อันนี้ก็จะปรับให้เป็นสามารถพิมพ์ข้อความได้เนาะ read only เท่ากับ false นั่นก็เปลี่ยนชื่อนะครับ customer ID text box ตัวที่ 2 ก็ customer name text box ต่อไปก็ปรับแต่งให้สวยงามเหมือนเดิมนะครับ จะทำการเลื่อนมาด้านซ้ายนิดนึง ในส่วน Customer ก็จะประมาณนี้เนาะ ต่อไปในส่วน Product นี่มันจะ ยาวมาเต็มถึงนี่เลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ทำการ Copy มานะ พวกนี้นะครับ Copy มาจะได้ง่ายนะครับผม Copy แล้วก็วางข้างในนี้นะ วางเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ Copy มาอีกชุดหนึ่ง ตรงนี้ ส่วนด้านล่างตัวนี้จะเป็น Copy มาก่อน Copy Label มา แล้วก็นำตัว Numeric Up Down เข้ามานะครับ Numeric Up Down พิมพ์ตรง Toolbox วางตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เปลี่ยนข้อความ text กับเปลี่ยนชื่อ control เนาะ เริ่มที่ label ตัวนี้ก่อนนะครับ ข้อความจะเป็น product ID ตัวที่ 2 จะเป็น barcode ตัวที่ 3 เป็น product name ตัวนี้ก็จะเป็นราคาขาย selling price นะครับ ตัวนี้จะเป็น unit in stock ยอดคงเหลือใน stock ตรงนี้จะเป็น quantity นะครับจำนวนที่ขายสามารถปรับได้ ต่อไปก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้เป็น product ID text box ตรงนี้จะเป็น barcode text box ด้านบนตรงนี้เป็น product barcode เปลี่ยนชื่อก่อน ด้านล่างเป็น barcode เฉยๆไม่มี product เนาะ barcode text box ตัวนี้จะเป็น product name text box ตัวนี้เป็น selling price text box ตัวนี้เป็น unit in stock text box ตัวนี้เป็น numeric up down 1ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ต่อไปก็จัดให้มันสวยงามนะครับ ตรงนี้ ผมจะคลิกตัวแรกก่อนนะ แล้วก็คลิกตัวที่ 2 จากนั้นจะใช้เครื่องมือ Visual Studio ปรับความสูงให้เท่ากันเนาะ มี make same height ตัวนี้นะ เนี่ย ลูกศรหัวขึ้นลงเนี่ยนะฮะ ปึ๊บ ตัวทั้งสองอันจะได้มีความสูงเท่ากันนะครับ นั้นก็เซฟนะครับ ต่อไปจะนำตัว label มาทำเป็นตัว separator ตัวคั่นเนาะ ก็เพิ่ม label มาอันนึงตรงนี้ จากนั้นก็ปรับ auto size เป็น false นะครับ แล้วก็จัดการปรับขนาดให้มันยาวมาสุดแบบนี้เนาะ ต่อไปก็ปรับสี พื้นหลังเป็นสีที่เราต้องการนะ ในที่นี้จะใช้สี ลองตัวนี้ก่อนนะ เมนูไฮไลท์ แล้วปรับตัว border style เป็น Fix 3D นะครับ ปรับความสูง ลบข้อความเทคออกก่อนนะครับ ปรับความสูงประมาณสัก 2ถ้า 2 มองไม่เห็นก็ 3 นะครับ ปรับไปเรื่อยๆ ปรับจนเราดูรู้สึกว่ามันสวยนะครับ ลองสีดู ถ้าสีมันหนาไปแล้วก็ปรับเป็น 3 นะ ปรับลดลง อันนี้ต้องทดสอบเองนะครับ ว่าอันไหนสวยนะครับ โอเค เมื่อได้แล้วก็จะ Copy มาเลย แล้วก็วางด้านล่างนะครับ แล้วผมจะทำการปรับความสูงก่อนเนาะ เพื่อที่จะได้ลากได้นะ แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนกลับเป็น 3 เหมือนเดิม เป็นตัวคั่นเฉยๆนะตัวนี้เนาะ จะปรับให้มันสูงขึ้นไปนิดนึง พื้นที่ด้านล่างจะได้มีเหลือนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้าต้องการความสวยงามเนาะ นี่ก็ปรับให้ดูนะครับ ใช้ลูกศรบนแป้นคีย์บอร์ดช่วยด้วย ต่อไปจะปรับความสูงเหมือนเดิม คลิกตัวแรกก่อนเนาะ แล้วก็คลิกตัวที่ 2 กด Ctrl ค้างไว้ด้วยนะฮะ ปรับความสูงให้เท่ากันแบบนี้ แล้วก็ ขยับ Ctrl ขึ้นไป ก็จะประมาณนี้นะ ก็ดูว่าเราเปลี่ยนชื่อ control หมดหรือยังนะครับ คลิกดูนะ เราจะเปลี่ยนชื่อเฉพาะตัว text box นะครับ ตัว label ด้านหน้าไม่เปลี่ยนเพราะว่าไม่ได้เขียนโค้ดเนาะ โอเค อันนี้ก็ครบแล้วในส่วนของด้านบนตรงนี้ ต่อไปจะนำ Data Grid View มาวางตรงนี้นะครับ ด้านล่างอาจจะมี Status ด้วยนะครับ ก็วางมาก่อนเลย Status Strip จากนั้นก็เพิ่ม Label มาอันหนึ่ง เปลี่ยนข้อความเป็น Status หรือชื่อเราก็ได้นะ ประมาณนี้ สามารถที่จะเพิ่มไอคอนเข้ามาได้นะ ไอคอนของเรามีเยอะนะแล้วก็สามารถเลือกอันเดิมได้เลย ผมจะใช้อันนี้เนาะ ซึ่งเป็นไอคอนที่เราใช้ใน ฟอร์ม Product เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนความหนาของตัวอักษรด้วยเนาะ ประมาณนี้ สีข้อความให้มันเข้ากัน ผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ ต่อไปนำ Data Grid View มานะ ลากลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับขนาดได้ตามต้องการเลย สีพื้นหลังก็จะเป็น background color ตรงนี้ปรับให้มันเป็นสี Windows เนาะ อาจจะปรับ property เพิ่มเติมตรงนี้ multi select ให้เลือกได้แถวเดียวก็ปรับเป็น false นะครับ selection mode ตัวนี้ก็ปรับให้เป็น full row select เดี๋ยวเราไปเขียนโค้ดซ้ำทับอีกทีเนาะ ในเบื้องต้นก็ปรับประมาณนี้ก่อนครับ นี่จะขยับตัวพวกนี้ขึ้นไปอีกนิดนึง ค่อยๆขยับนะครับผมตรงนี้ โอเค ผมก็ปรับประมาณนี้ ต่อไปด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นพวกปุ่มแล้วก็ text box ต่างๆเนาะเราก็ลาก back button มาเลยนะครับตัวนี้ ปรับขนาดได้ตามต้องการประมาณนี้ Copy มาเลยนะครับ ปุ่มด้านบน 3 อัน ปุ่มด้านล่างสุดอันหนึ่งสำหรับเซฟตรงนี้เนาะจากนั้นก็เลือกทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ทีเดียวเนาะ ใช้ฟอนต์ S R E G ตัวนี้ ปรับประมาณ 12 นะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่ม new เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ new button text ก็จะเป็น new จุดจุดจุดนะครับ ปุ่มที่ 2 เป็นปุ่ม close นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น close button สำหรับปิดฟอร์ม ข้อความบนปุ่มก็ close ปุ่ม 3 ใช้สำหรับ remove รายการสินค้า ก็ตั้งชื่อเป็น remove button ข้อความ text ก็ remove เวลาคลิกเลือกรายการแล้วก็ลบสินค้าออกได้เนาะ ออกจาก Data Grid View นะครับ ปุ่มสุดท้ายปุ่ม 4 เป็นปุ่ม save ข้อความบนปุ่มก็ save button save เฉยๆ ประมาณนี้เนาะ ปุ่ม new ตรงนี้จะเปลี่ยนสีพื้นหลังนิดนึงเป็นสีแดงๆเนาะ เนี่ยตัว tomato ตัวนี้ จากนั้นทั้ง 3 ปุ่มนี้จะใช้สีฟอนต์เป็นสีขาวเนาะ Control Light ตัวนี้ หรือสี Windows ก็เหมือนกันเนาะ ต่อไปเปลี่ยนสีพื้นหลังของปุ่ม close นะครับ มาที่ back color นะสองปุ่มนี้ก็จะใช้สีเดียวกันนะครับ เลือกสีที่ต้องการได้เลยนะครับ ผมใช้สีนี้นะเนี่ยสุดท้ายปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม save เปลี่ยนสีพื้นหลังด้วยนะครับ ผมจะใช้สี Sandy Brown ตัวนี้เนาะ โอเค ตรงนี้ในส่วนของปุ่มก็จะประมาณนี้เนาะ อาจจะขยับมาอีกนิดนึงเปลี่ยนขนาดความกว้างได้ตามต้องการนะครับ ตัวนี้ลองดู ก็ปรับให้มันสวยงามที่เราคิดว่าสวยนะครับ ตรงนี้ผมก็ปรับให้ดูเป็นแค่ตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ต่อไปก็จะ Copy ตัวนี้มานะตัว Label กับ Text Box นะครับ Copy มาใช้ตรงนี้ ตัวแรกก็จะใช้เป็น total amount นะครับประมาณนี้ จากนั้นก็ copy มาอีก2วางเลยครับ ตัวนี้เป็น total amount นะครับ ยอดรวมทั้งหมด ตัวนี้ก็ปรับชื่อเป็น total amount text box ตรงนี้ก็จะเป็น tenderate นะครับสำหรับรับเงินเนาะ text box ตัวนี้ก็เป็น tenderate text box ตัวสุดท้ายจะเป็น change นะครับทอนเงิน แล้วก็เปลี่ยนเป็น change text box ด้วยชื่อนะครับ ต่อไปก็ทำการเปลี่ยนขนาดนะครับ ได้ตามต้องการเลยนะ ผมจะเปลี่ยน text box ก่อนนะครับ 3 อันเลยประมาณสัก 20ส่วนตัวนี้ก็จะใช้แค่ 12 พอนะครับ ลองปรับดูว่าประมาณไหนสวยนะครับลอง 20จากนั้นก็จัดเรียงได้ตามต้องการเลยนะครับ Text box 2 อันนี้นะครับ ตัว total amount กับตัว change ตัวนี้จะล็อกไว้นะครับ เป็น read only เท่ากับ true ไม่ให้คีย์เนาะ ให้คีย์ได้เฉพาะตรงนี้ แล้วก็ปรับตัว text align เป็น center นะครับ อาจจะปรับทั้ง 3 อันเลยเนาะ ให้จัดเรียงอยู่ตรงกลางเนาะ เวลาคีย์ข้อมูลครับ ในฟอร์มของเราก็จะมีตัว running time ตรงนี้เราจะนำ timer เข้ามาเลยเนาะตัวพิมพ์คำว่า timer แล้วก็ลากลงมานะครับ ก็เขาจะปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ timer 1นะ จากนั้นก็กำหนด property ให้กับ timer 1 เลยนะครับ ตรงนี้ enable ตรงนี้เราปิดอยู่ก็เปิดนะครับ แล้วก็ interval เท่ากับ 1,000 นะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ timer 1 จากนั้นก็ลองปรับแต่งดูนะ ตามความเหมาะสมนะครับตรงนี้ก็ปรับให้มันเท่ากันเนาะความกว้างจากนั้นผมจะทำการเก็บตัว property window กลับที่เดิมนะครับ แล้วก็จะทดสอบโปรแกรมดูว่าฟอร์มนี้สวยงามหรือยังนะครับ start นะครับจากนั้นก็เปิดฟอร์ม point of sale ขึ้นมาดูนะครับปึ๊บเราก็ตรวจเช็คดูว่ามันสวยงามหรือยังเนาะโอเคครับในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันเลคเชอร์หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ